มาให้พ่อหมอ ChatGPT นะครับดูดวงจากวันเกิดกันดีกว่านะครับ หลังจากที่บริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus แนะนำไปเรื่องของดูลายมือกันแล้ว ดูโหงวเฮ้งจากใบหน้าก็แล้ว แต่วันนี้มาดูดวงจากวันเกิดกันดีกว่านะครับ ก็เริ่มต้นผมขอสาธิตบน iPhone ท่านจะใช้บน Android หรือบนคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับ ก็เข้าไปที่ ChatGPT นะครับ ใครโหลดแอปพลิเคชันมาแล้ว สื่อนี้ทำเพื่อนเพื่อนคนตาบอดที่ใช้งาน Voice Over นะครับ
ChatGPT
อ่าเปิดแอป
แตะสองครั้งเพื่อเปิด
ChatGPT กันดีกว่า ใครที่ใช้ Android ก็เข้า ChatGPT บนหน้าเว็บก็ chatgpt dot com นะครับ กดเข้าไปปุ๊บ
ChatGPT ข้อความใหม่ ช่องป้อนข้อความกำลังแก้ไขตำแหน่งจุดแทรกอยู่ต้นบรรทัด
อ่าตรง ตรงข้อความใหม่นะครับ ปกติเขาก็จะขึ้นคีย์บอร์ดขึ้นมาข้างล่างเนี่ยครับ
Return ลบ
อ่าผมพิมพ์ข้อความไปแล้ว เดี๋ยวผมขออนุญาตวางนะครับผม อ่าวางไปเลย
ดูดวงโดยรวมจากวันเกิดของฉันวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า โดยใช้การดูดวงแบบไทย
ผมได้มีการใส่ข้อความไว้นะครับ โดยวันเดือนปีเกิดนี้เป็นวันเดือนปีเกิดที่สมมุติไปตรงกับท่านใดขออภัยด้วยนะครับ ผมก็บอกกับเขาในช่องที่เราพิมพ์ไป คุณจะใช้ป้อนตามคำบอกพิมพ์ด้วยเสียงหรือจะพิมพ์เองก็ได้นะครับ ว่าดูดวงจากวันเกิดของฉันอ่าผมก็พิมพ์แบบผมถามไปเลยอ่ะภาษาที่ผมใช้แบบธรรมชาติเลย ฉันเกิดวันที่เท่านี้อ่าอาจจะเมื่อกี้ผมเป็น สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า อย่างนี้เป็นต้นนะครับ โดยที่ให้ดูดวงจากแบบไทยด้วย คือเขาสามารถใช้ตำราตะวันตกอ่าตำราจีนอ่าซึ่งเพื่อนๆอยากจะได้ตำราไหนก็ลองดูแล้วกันนะครับ ว่าคุณใช้ตำราไหนกัน แต่ผมขอให้ดูดวงจากตำราไทยเมื่อวางแล้วขอหนึ่งนิ้วปัดขวา
ตัวเลข
อ่าเดี๋ยวขออนุญาตไปที่ช่องอ่าเออ
คอควาย ข้อความใหม่ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า โดยใช้การดูแชทข้อความใหม่ช่องป้อนข้อความ
อ่านี่ครับ ข้อ
กำลังแก้ไข
อืม
ดูดวงโดยรวมจากวันเกิดของฉันวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า โดยใช้การดูดวงแบบไทย ตำแหน่งจุดแทรกอยู่ท้ายบรรทัด
อ่าผมบอกเป็นพศเพราะว่าเป็นการดูดวงแบบไทยนะครับ ถ้าคุณอยากดูดวงแบบแบบตะวันตกก็เป็นคริสตศักราชก็ได้ หลังจากนั้นครับหนึ่งนิ้วปัดขวามาหาปุ่มส่งครับผม
แนบปุ่มค้นหา คิดเหตุผล การค้นคว้า การเขียนตาม ส่ง ปุ่ม
อ่าเจอปุ่มส่งแล้ว
ส่งข้อความ Return
หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งส่งเลยครับ
ส่ง
อันนี้เป็นการ
การดูดวงแบบไทยจากวันเกิด ดอกจันดอกจันวันที่
อืม
สิบเจ็ด ตุลาคม พสุสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ดอกจัน ดอกจัน วันพฤหัสบดี ขึ้นห้าค่ำ เดือน สิบเอ็ด ปีชวด สามารถดูได้จากหลากหลายประการ เช่น ดอกจัน ดอกจัน วันเกิด เดือนจันทรคติ ปีนักษัตริย์ และธาตุประจำปี ดอกจัน ดอกจัน ซึ่งสรุปโดยรวมได้ดังนี้ครับ ขีดกลางสามอัน เครื่องหมายตัวเลขสามอัน ดอกจัน ดอกจันหนึ่ง วันเกิด วันพฤหัสบดี ดอกจัน ดอกจันผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีมักเป็นคน ดอกจัน ดอกจัน รักความรู้ มีเมตตา ฉลาดรอบคอบ มีหลักการ ดอกจัน ดอกจัน ใฝ่คุณธรรม และมีความเป็นผู้นำในแบบนักคิด เสน่ห์อยู่ที่คำพูด และเหตุผล มักได้รับความเชื่อถือจากผู้อื่น จุดอ่อน อาจหัวแข็งบ้าง ดื้อในแนวทางของตนเอง ขีดกลางสามอัน เครื่องหมายตัวเลขสามอัน ดอกจัน ดอกจันสอง เดือนเกิด ขึ้นห้าค่ำ เดือนสิบเอ็ดตามปฏิทินจันทรคติไทย ดอกจัน ดอกจัน เป็นช่วงปลายฝนต้นหนาว ถือเป็นฤกษ์ดีกลางๆไม่แรงเกินไป ชีวิตมักมีช่วงที่นิ่งสงบ และเปลี่ยนแปลงเป็นระยะ ควรระวังความลังเลในการตัดสินใจที่อาจทำให้เสียโอกาสบางอย่าง ขีดกลางสามอันเครื่องหมายตัวเลขสามอัน ดอกจัน ดอกจันสาม ปีเกิด ปีชวด หนู ดอกจัน ดอกจัน คนปีชวดฉลาดปราดเปรียว ว่องไว เข้าใจอารมณ์คน มักมีหัวทางธุรกิจ หรือเจรจา เป็นนักแก้ปัญหาที่ดี รักความสะดวกสบาย ชอบความมั่นคงในชีวิต จุดอ่อนคือความลังเล และบางครั้งจู้จี้เกินไป ขีดกลางสามอัน เครื่องหมายตัวเลขสามอัน ดอกจัน ดอกจันสี่ธาตุประจำปีเกิด ธาตุไฟ ตามปีเกิด พสุสอง พันห้าร้อยสามสิบเก้า ดอกจัน ดอกจัน คนธาตุไฟมีความกระตือรือร้น มุ่งมั่น ไม่ยอมแพ้ รักความถูกต้อง และมักมีความฝัน หรือเป้าหมายชัดเจน ข้อควรระวัง อารมณ์ร้อน หรือใจร้อนเกินไปในบางจังหวะ ขีดกลางสามอัน เครื่องหมายตัวเลขสามอัน ดอกจัน ดอกจัน สรุปดวงโดยรวม ดอกจัน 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 ชีวิต ดอกจัน ดอกจัน ช่วงอายุ สองพันสามสิบ ปีเป็นช่วงฝึกฝนชีวิต เจอทั้งโอกาส และอุปสรรค โดยเฉพาะเรื่องการเงิน และการงาน ต้องตั้งหลักให้ดี ดอกจัน ดอกจัน การงาน ดอกจัน ดอกจัน เหมาะกับงานที่ต้องใช้ความคิด เช่น งานวางแผน วิจัย ออกแบบหรือ
โอ้โห ไม่งั้นยาวแน่เลยครับ คือเขาก็จะสรุปให้เรานะครับ แต่ถ้าคุณอยากจะถามต่อเนี่ย คุณสามารถมาที่ด้านท้ายสุดปุ๊บ
ดอกจันดอกจันความรักดอกจัน
อ่าเดี๋ยวนะครับ
ดอกจันดอก
อ่าหาก่อน
ต้องการ แนบ ปุ่ม ค้นหาแนบ
เนี่ย
ข้อความใหม่ ช่องป้อนข้อความ
เราสามารถมาปัดขวามาที่ข้อความใหม่เนี่ยครับ แล้วกดเข้าไปแล้วก็ถามต่อจากดวงวันเกิดเมื่อกี้นี้ต่อได้ อ่า คุณอาจจะเน้นเป็นการงาน การเงินความรัก หรือขอถามจากตำราตะวันตก หรือตำราจีนเพิ่มได้ อ่า หรือมุ่งไปที่ อ่า ความรักโดยรวมเลยจะได้คบคู่ควงในปีนี้ไหม สองพันสามสิบ ปีเมื่อกี้คือ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีนะ เมื่อกี้เขา หรือคุณสามารถปัดขวาไป
แนบปุ่ม ค้นหา คิดเหตุผล การค้นคว้า การเขียนตามคำ สลับเป็นโหมดเสียง สลับเป็นโหมดเสียง ปุ่ม
สลับเป็นโหมดเสียง
เริ่มการสนทนาด้วยเสียง
แล้วก็สามารถกดแล้วก็พูดคุยกับเขาเหมือนคุยกับพ่อหมอจริงๆเลยก็ได้นะครับ นี่ก็เป็นความรู้ที่ เอ่อ ในช่วงนี้ผมก็ใช้ ChatGPT ดูดวงลัคนาราศีจากทั้งโง่เฮงใบหน้าของผม เอ่อ ใบหน้าของคุณ ลายมือของคุณ ผู้ชายมือซ้าย ผู้หญิงมือขวาใช่ไหม อ่า อย่าลืมถ่ายให้ตรงมือ อ่า วันหนึ่งใช้ได้จำนวนจำกัดนะ ถ้าเป็นรูปภาพ แต่ว่าถ้าเกี่ยวกับดูดวงจากวันเกิดเนี่ย ตำราจีน ตำราไทย ตำราฝรั่งเนี่ย ก็ เอ่อ ถูกหรือผิดผมไม่สามารถบอกได้ เพราะนี่คือพ่อหมอ ChatGPT ถามเขาดูว่าคุณชัวร์เนาะ ถ้าชัวร์ เอ่อ ลองไปใช้งานกันดูนะครับ เพราะว่าเขาก็มีมาให้เราใช้งาน เราก็ใช้งานกันครับ ใครที่ยังไม่มี ChatGPT โหลดและใช้งานได้ทั้ง App Store Play Store ใช้งานฟรีนะครับ แต่ว่า เอ่อ ผมแนะนำยังไงก็ใช้ฟรี ใช้แบบฟรีเถอะ ไม่ต้องไปเสียตังค์เพิ่มหรอก อ่า รวมถึงหน้าเว็บนะครับ chat dot com หรือ chatgpt dot com สามารถไปเข้าใช้งานกันได้ บริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus อืมพรุ่งนี้ หก พฤษภาคมเปิดบริการตามปกตินะครับ ถึงแม้ในช่วงนี้ เอ่อ เราจะไม่ได้เปิดบริการ แต่ว่าสื่อเรายังขึ้นให้ได้ติดตามทั้งความรู้ทั้งมีสาระ และผมเองก็ไร้สาระอยู่เรื่อยๆเลย ยังไงก็ติดตามกันนะครับ
การดูดวงแบบไทยจากวันเกิดวันที่
อ้าวเอามาแล้ว
สิบเจ็ดตุลาคม
ขอบคุณมากครับผม